เสียงดัง
ก้อย ดาว
พี่ไม่ได้ไปเซี่ยงไฮ้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เราเรียก พี่บอมเบ้ปะ
ไปหมดไหม
แดนบอลอยู่คน
แบม
แบม
สวยป่ะ
จำได้
แดนแดน
แบมบ๊ายบาย
แดน
มันตรงเป้าหมายแล้ว
โอเคโอเค ยัง ไอรอปลาเปล่า ใครมารับอ่ะ
รอฟ้า
อืม
ครับ
บายบาย
เซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้
อยากซื้อให้กินเซี่ยงไฮ้อะอยากกินมาก
ไปเซี่ยงไฮ้นี่พี่ปุ้มไปแล้วนะตายดูดิ
ใช่
ไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ แต่ต้องนั่งในใจเลยนะ
จนหยดสุดท้าย
เดี๋ยวสุดท้ายเราก็เอา